สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันแล้วนะคะ กับช่อง N Y and High Heels คือยอมรับว่าหายไปนานมาก คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็กำลังจะไป Christmas Shopping นะคะ แน่นอนเบียร์ก็ฉายเดี่ยวไปคนเดียวทิ้งลูกแล้วก็สามีไว้ที่บ้านเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปด้วยหรอกเดี๋ยวแม่ไปคนเดียวพอสำหรับเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยเป็นเทศกาลที่เบียร์ชอบมากๆเลย แล้วก็เป็นเทศกาลแห่งความสุขเนาะเบียร์ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะแต่งบ้านนิดนึงเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่แบบค่อนข้างจะหนักหน่วงสำหรับเบียร์แล้วเบียร์เชื่อว่าเป็นปีที่แบบว่าค่อนข้างจะโหดสำหรับใครหลาย ๆ คนเหมือนกัน เราก็อยากจะให้เดือนสุดท้ายของปีไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบเป็นเทศกาลแห่งความสุขเบียร์ก็อยากจะแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆอยากจะมองไปทางไหนแล้วรู้สึกแบบเราสบายใจ รู้สึกแบบอ๋อคริสต์มาสต้นคริสต์มาส Christmas is here อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เบียร์จะพาทุกคนไป Christmas Shopping พร้อมกันกับเบียร์แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า ที่ที่เราจะไปเนี่ยก็คือ ที เจ Maxx นะคะ ที เจ Maxx เป็นที่ที่เบียร์ชอบเดินมาก พวก Home Goods พวกของแต่งบ้านต่างๆเนี่ยคือ ที เจ Maxx เนี่ยมีสไตล์หลาย ๆ สไตล์ที่เบียร์ชอบ แล้วก็ราคาราคา love มาก ราคาน่ารักมาก งั้นเดี๋ยววันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงละ ไปกันเลย
ซนเหรอคะ <laughs> อาจนเหรอคะอาเต้นเลยเต้นเลยเร็วเดี๋ยวมามีมานะ เดี๋ยวมามีไปดูของแต่งบ้านเนาะ เดี๋ยวเราไปดูต้นคริสต์มาสเดี๋ยวมามีไปดูต้นคริสต์มาสมาให้น้องนะ โอ้ อันนี้คนดูทำไมสภาพเป็นแบบนี้ล่ะคะ ฮัลโหล
เพิ่งอิ่มครับเพิ่งกินอิ่ม
นี่ใครดูใครคะ เออลูกลูกดูพ่อหรือว่าพ่อดูลูก
พ่อดูลูกสิ
วันนี้นะคะอากาศข้างนอกก็ สิบเอ็ด องศา แม่ก็เตรียมหมวกไป แล้วก็พร้อมกับ teddy coat อย่างนี้นะคะ ชุดก็ธรรมดาเป็นกางเกง สเวตเตอร์สีดำข้างใน แล้วก็วันนี้เอาน้องอัลบาบีบีไปข้างนอกไปเที่ยวกับคุณแม่ วันนี้บรรยากาศข้างนอกบอกได้เลยว่าเงียบเหงาเศร้าซึมใช้ได้เหมือนกัน วันนี้ทิ้งลูกและสามีไว้ที่บ้านก็เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่อเมริกาเนี่ยมันก็ยังมันยังทรงๆอยู่เนาะเราก็ไม่อยากจะเอาลูกน้อยของเราไปเสี่ยง เพราะว่าชาเลตเพิ่งไม่สบายนะคะ ก็เพิ่งเป็น อาร์ เอส วี ไป แล้วก็ตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะมากแล้ว เราก็ไม่อยากจะแบบให้เขามาเสี่ยง แล้วก็ไม่มีความจำเป็นใด ๆ ที่จะเอาลูกไปเสี่ยงแบบนั้นในที่สุดเราได้ชาไข่มุกได้กินชาไข่มุกแล้วโอ้โหโหยหามากคือไม่ได้กินนานแบบมากๆ แล้วก็เจ้านี้เป็นเจ้าที่อร่อยจริงๆนะคะ เราต้องแอบมากินในรถเพราะว่าข้างนอกเนี่ยไม่ปลอดภัยนะ เราต้องแอบมากินกันในนี้ ร่างกายร่างกายตอนนี้ต้องการน้ำตาลมากขอไป enjoy ชาไข่มุกก่อนนะคะ มีคนโทรมาหาเราแหละ <laughs> Hi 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 <laughs> มีเด็กหัวล้านโทรมาหาเราแหละ มีเด็กหัวล้าน <laughs> โอเค หลังจากที่ทำการ enjoy ชาไข่มุกของเราแล้วก็ถึงเวลาที่ถึงเวลาออกไปดูของกันสักที ไปกันเลยค่ะ จะรอช้าอยู่ใหญ่ไปกันเลยค่ะ
สิ่งแรกที่เข้ามาในร้านแล้วก็เตะตาอย่างแรงเลยนะคะ นั่นก็คือพวกเครื่องครัวเรือนของเขาต่างๆ ที่นี่ก็จะจัดเป็นเทศกาลนะคะ อย่างจานซานตาคลอสนี่คือเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยอะ ส่วนตัวเบียร์นะคะเบียร์เป็นคนชอบให้ gift card สำหรับครอบครัวแล้วคนที่เบียร์รู้จักนะคะ พวกกล่องเล็กๆนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันเนาะสำหรับการใส่ gift card ให้คนที่เรารักริบบิ้นติดกล่องของขวัญของเขาก็น่ารักเหมือนกันนะคะ เบียร์ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงแต่เบียร์เรียกว่าลอนลอนสมศรีแล้วกัน ของประดับตกแต่งที่นี่เขาก็ยังจะมีพวกชากาแฟหรือคุกกี้ที่เข้ากับเทศกาลนะ อย่างเช่นกาแฟตัวนี้เบียร์ก็แอบสนใจนะคะ เป็นกาแฟกลิ่นเปปเปอร์มินต์ เบียร์กำลังมองหากวางเรนเดียร์ที่จะมาประดับตกแต่งบ้านนะคะ อย่างตัวนี้ที่เบียร์มองไว้เนี่ยก็ราคาดีเหมือนกัน แต่ยังไม่ค่อยถูกใจเนาะ เดี๋ยวเราไปดูออนไลน์แล้วกัน สิ่งต่อไปที่เบียร์มองหาเนี่ยก็คือพวกของประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสที่เบียร์สั่งมานะคะ แล้วก็เจอเจ้า ornament ตัวนี้เป็นลูกบอลประดับตกแต่ง แล้วก็เขามีแค่สีนี้สีเดียว เบียร์ก็เลยโอเคเอามาแล้วกัน พวกกล่องของขวัญที่นี่เขาก็น่ารักนะคะ สำหรับใครที่ขี้เกียจห่อเนี่ยเขาก็มีกล่องของขวัญที่สำเร็จรูปมาให้แบบนี้เลย ปีนี้นะคะเบียร์ไม่อยากจะใช้โบพลาสติกแล้วเบียร์มองหาริบบิ้นห่อของขวัญแทน ดูไปดูมานะคะ ก็แอบถูกใจเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นโบคริสต์มาสที่มีคำว่า Merry Christmas ด้วย ปกติเวลาเบียร์ให้ของขวัญเนี่ยเบียร์ก็จะเขียนชื่อไปบนของขวัญเลย แต่ว่าปีนี้เบียร์จะทำอะไรให้มัน special ขึ้นมานิดนึง ก็จะหาพวก tag ที่ไว้ติดของขวัญ เบียร์กำลังมองเจ้าสองตัวนี้อยู่ไม่รู้จะเอาตัวไหนดี นอกจากนี้เขายังมีสติกเกอร์ด้วย ถ้าเกิดเราไม่อยากจะใช้ tag ก็จะมีสติกเกอร์สุดท้ายนะคะเบียร์ก็ได้เป็นโบแบบนี้มา แล้วก็ tag เนี่ยเบียร์ก็ว่าเบียร์น่าจะเอาตัวนี้แล้วล่ะ อันนี้ก็น่ารักมาก มันจะเป็นเหมือนตัว Advent Calendar นะคะ แบบมีเกมต่างๆให้เราเล่นด้วย ไอเทมต่อไปที่เบียร์กำลังมองหาเนี่ยก็จะเป็นพวกเทียนหอมต่างๆ เพราะว่าเราจะสร้างบรรยากาศในบ้านให้มีกลิ่นอายของคริสต์มาสนะคะ ก็มีสักตัวสองตัวที่เบียร์ถูกใจอยู่เหมือนกัน ครั้งนี้นะคะเบียร์มาไม่ค่อยเจอต้นคริสต์มาสเท่าที่ควรก็มีแค่สองต้นนี้เบียร์ก็ว่าเบียร์ก็จะเอาไปละกัน ยอมรับตรงๆว่ามาครั้งนี้แอบแบบผิดหวังนิดนึงเพราะเหมือนของน้อยกว่าครั้งที่แล้วที่มา เหมือนคนแอบมาช็อปของคริสต์มาสไปหมดแล้ว แนะนำให้มาปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะได้ของเยอะกว่า และนี่นะคะก็คือสรรพสิ่งทั้งหลายที่เบียร์ได้มาในวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเบียร์จะมาทำ haul ให้ดูแน่นอนค่ะ
วันนี้แม่ก็ยังไม่หนำใจนะคะ ไป Marshalls ยังไม่พอคืออยากได้ดอกไม้ปลอม ก็เลยแวะมาที่ Michaels
อย่างที่เบียร์บอกนะคะว่าของที่ ที เจ Maxx แอบน้อยไปนิดนึง เบียร์ก็เลยขอมาดูของที่ Michaels ด้วยเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ บอกได้เลยว่าของที่ Michaels เนี่ยมีตัวว้าวๆหลายชิ้นเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าราคาก็แอบแพงกว่า ที เจ Maxx ประมาณนึงเหมือนกัน เบียร์ชอบกล่องจดหมายซานต้าตัวนี้มากเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อไปนะคะ เพราะว่าบ้านเบียร์เล็กก็ไม่มีที่จริงๆ เจอแล้วนะคะ พวกดอกไม้ต่างๆที่เบียร์ตั้งใจจะเอาประดับบ้านวันคริสต์มาสก็ได้มาประมาณนี้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่าการไป Christmas Shopping ครั้งนี้เราได้อะไรกันมาบ้าง แน่นอนว่าถ้าพูดถึงเทศกาลคริสต์มาสเราก็ต้องมีต้นคริสต์มาสเบียร์วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเบียร์ไปเอามาก่อน เบียร์ก็ได้มาสองต้นก็จะเป็นต้นขนาดกลางหน้าตาประมาณนี้แล้วก็ต้นจิ๋วไม่จิ๋วแล้วเนาะก็ต้นขนาดเล็กแล้วกันเนาะจริงๆเบียร์สั่งต้นใหญ่มาด้วยสำหรับแบบว่าตั้งไว้ที่บ้านเนี่ยแต่เบียร์กำลังรออยู่เพราะเบียร์สั่งออนไลน์ก็รอสักพักนึงน่าจะมาถึงไม่เกินอาทิตย์หน้ามั้งก็กำลังรออยู่ สำหรับต้นนี้เบียร์ตั้งใจว่าเบียร์น่าจะแบบว่าวางเขาไว้ในห้องนอนแล้วกันเนาะแบบกำลังน่ารักกำลังดีเลยกันมี decoration นิดๆหน่อยๆกำลังสวย แล้วก็ต้นนี้เบียร์คิดว่าเบียร์น่าจะวางเขาไว้ที่ที่ไหนดีเนาะที่น่าจะเป็นห้องน้ำแล้วกันเนาะก็เป็นสไตล์ minimalist เนาะไม่ได้แบบว่าตกแต่งอะไรประดับประดาอะไรมากมาย ก็จะมีลูกสนเล็กๆประดับประดา นอกจากต้นสนสิ่งที่เบียร์มองไว้เนี่ยก็คือตัว wreath นะที่เป็นแบบพวงคริสต์มาสกลมๆ แต่จริงๆเบียร์ก็ซื้อมาทุกปีนะ แล้วก็ ปีนี้รู้สึกอยากจะได้อะไรที่มันแบบว่าต่างไปบ้างเบียร์ก็เลยเอาตัวนี้มาแทนละกันเนาะมันก็จะเป็นเหมือนเป็นก้านคริสต์มาสจริงๆถ้าเกิดโค้งงให้มันเป็นกลมๆก็จะเป็น wreath ได้เหมือนกันเนาะแต่ สำหรับปีนี้เบียร์ก็ตั้งใจว่าจะเอาตัวนี้ไปวางไว้ตรงประตูแล้วกันหรือไม่ก็ตู้หรือว่าอาจจะเป็นตรงทีวีหรือว่าอะไรสักอย่างเนาะ ประดับประดาไว้ นอกจากนี้สำหรับเบียร์เนี่ยเบียร์เป็นคนที่ชอบจัดดอกไม้แบบแต่ดอกไม้ที่เบียร์ซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้ปลอมบ้างดอกไม้จริงบ้างสำหรับเทศกาลคริสต์มาสปีนี้เบียร์ก็ไปดูที่ไมโก้เนอะเราเราก็ได้เป็นสิ่งที่เบียร์ได้มานะก็จะเป็นแบบพวกใบคริสต์มาสมีความหิมะนิดนึงแล้วก็มีลูกสนอะไรอย่างงี้นิดนึงเบียร์ชอบคริสต์มาสสีทองนะเบียร์ก็เลยแอบซื้อต้นไม้ที่มีความ glitter สีทองมาแซมๆเดี๋ยวครั้งหน้าเบียร์แบบมาจัดให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแน่นอนว่าสิ่งที่เบียร์ซื้อมาก็จะเป็นแบบพวกฟองน้ำสำหรับจัดดอกไม้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเบียร์มาทำให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงจริงๆก็ไม่ได้สวยหรอกไม่ได้อะไรหรอกเป็นคนไม่ได้จัดดอกไม้เก่งหรือว่าอะไรขนาดนั้นแต่เป็นแต่เป็นคนที่ชอบจัดดอกไม้ละกัน ดูเป็นกุลสตรีแม่ศรีเรือนมากเลยที่เหลือนี้คือยังอยู่อีกเยอะเลยอยู่ในถุงนี้แต่ว่าสิ่งที่เบียร์ได้มานั้นก็คือ จะเป็นตัว ornaments นะคะจะเป็นลูกบอลแบบประดับประดาต้นคริสต์มาสของเรานะจ๊ะจริงๆเบียร์เป็นคนเรื่องคริสต์มาสเนี่ยเบียร์ชอบคริสต์มาสที่มีความสีขาวสีทองสีออกเงินเงินนิดนึงเบียร์ไม่ค่อยสันทัดสีแดงกับสีเขียวสักไหร่สักเท่าไหร่แต่ว่าการไปคริสต์มาสช้อปปิ้งครั้งนี้คือเบียร์ได้ของที่แบบเป็นสีแดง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 เนี่ยเยอะมากเลยรวมถึงตัว ornament ตรงนี้ด้วยนะเบียร์ชอบตรงที่ว่ามันมีสีที่เราชอบมีสีทองสีเงินแล้วก็สีแดงแดงอย่างนี้แดงอย่างนี้ แน่นอนว่าเราจะเอามาประดับต้นคริสต์มาสที่เบียร์กำลังรอออนไลน์อยู่นะคะกำลังสั่งมาโอ้ยมีคนมาป่วนแล้วล่ะ มีคนมาป่วนแล้วแหละเธอ โอ้ยมีคนมาป่วนแล้วเนี่ยเนี่ยแต่ตัวป่วนตัวดีเลยกิฮะฉัน หอมหน่อย อืมมาป่วนแล้วให้กำลังใจค่ะมาให้กำลังใจมาป่วนค่ะจากตรงนี้สิ่งที่เบียร์ได้มาเนี่ยก็คือแต่ แน่นอนว่ายุคนี้ก็เป็นยุคที่เราต้องการแมสแล้วก็ที่ ที เจ Maxx ที่เบียร์ไปซื้อเนี่ยเขาก็มีแมสสำหรับคริสต์มาสด้วยซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยคือแบบน่ารักมากๆเลยเป็นลักษณะแบบเนี่ยคือเป็นลายที่เบียร์ชอบด้วยเป็นรูปมีกวางเรนเดียร์ตรงนี้มีลายคริสต์มาสเป็นลายที่เบียร์ชอบพอดีเลยก็ได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วกันเนาะว่าหน้าตามันเป็นยังไงเวลาใส่คือเบียร์แอบใช้แล้ว คือรู้สึกแบบโอ้โห อินกับเทศกาลคริสต์มาสมาก ก็รู้สึก festive นิดนึง <laughs> นอกจากของประดับตกแต่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและสิ่งที่เบียร์แบบว่าจะพลาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องกลิ่นสร้างบรรยากาศในบ้านเนาะเบียร์ได้เทียนมาสองอันก็คือขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยแล้วก็ ขนาดเล็กหน่อยกลิ่นนี้ก็จะเป็นตัว cinnamon ผสมกับน่าจะเป็นดอกสนเนาะหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้คือสีก็สวยด้วยแล้วก็เบียร์ว่าเอาไปแต่งบ้านมันก็ดูดีเหมือนกัน อยากจะบอกว่าพวกเรื่องเทียนเรื่องอะไรเนี่ยจะชอบไปซื้อที่ ที เจ Maxx มากเพราะว่ากลิ่นมันหอมมากแล้วราคาแบบราคาดีมาก ปกติเทียนขนาดเนี้ยถ้าเกิดแบบว่าของแบรนด์เนมหรือว่าอะไรเงี้ยก็น่าจะเกือบเกือบร้อยเหรียญแล้วมั้งแต่คือเบได้มาในราคาแค่ประมาณ สิบห้าสิบหก เหรียญเองอะซึ่งแบบว่าดีมาก ส่วนตัวเนี้ยเบียร์ชอบดีไซน์ของเขาเบียร์ชอบอะไรที่มันเป็นไม้ๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีต้นสน อันนี้คือน่าจะเป็นกลิ่น กลิ่นกลิ่นลูกสน โดยเฉพาะเลย นอกจากนี้ นอกจากนี้ว่าไงคะ <laughs> มีมีผู้ทำรายการร่วมนะคะ มีพิธีกรร่วมนะคะ ครั้งนี้เรามีพิธีกรร่วมค่ะค่ะ โอเคค่ะ คุณชาเลตแล้วต่อไปอะไรยังไงดีคะ นอกจากนี้นะคะ เบียร์ก็ได้ของที่ได้ของแต่งบ้านมาแล้ว แล้วก็ได้ของที่ไม่ได้แต่งบ้านแต่เป็นกิเลสของเราล้วนๆ <laughs> ก็คือเป็นได้แก้วใบนี้มา ซึ่งเบียร์คิดว่ามันน่ารักมากเลย เป็นแก้วกาแฟนะ แก้วนี้เบียร์ตั้งใจว่าเบียร์จะเอาไปให้พ่อเบียร์นะคะ พ่อเบียร์เนี่ยคือเขาจะชอบเป็นคนเรียกเขาว่าป๊าป๊าแล้วก็เบียร์ก็เรียกเขามาเรียกป๊าป๊ามาตั้งแต่เราเด็กๆแล้ว นอกจากลูกๆที่เรียกเขาว่าป๊าป๊าเนี่ยหลานๆก็ต้องเรียกเขาว่าป๊าป๊าด้วย แล้วก็เลยได้แก้ว best ป๊าป๊า ever หน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย ซึ่งเบียร์คิดว่าน่ารักมากแล้วเขาเป็นคนชอบกินกาแฟตอนเช้าเนอะเบียร์ก็อยากให้เขาใช้แก้วอันนี้ที่เราให้ และนอกจากนี้ก็ได้ของของ baby มาด้วยนั่นก็คือชุดคริสต์มาสนี่ เป็นแบบว่าเบียร์ตั้งใจว่าจะให้ชาเลตใส่ชุดนี้ในเช้าที่เราเปิดของขวัญวันคริสต์มาสกันนะคะ หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เห็นไหม <laughs> ซึ่งแบบว่าอีกแล้วบอกว่าไม่สันทัดสีแดงเมื่อกี้แล้วก็เราได้สีแดงมา มันมาพร้อมกับหมวกชาเลตลูก หนูชอบไหมตัวนี้ หนูชอบไหมอันนี้ของหนูนะ โอเค สิ่งต่อไปที่เราได้มาก็คือ พวกกระดาษห่อของขวัญต่างๆนะ แต่คือเอาจริงๆเบียร์ยังไม่ได้ช็อปของให้ใครเลยนะ คือเบียร์ได้กระดาษห่อของขวัญได้ริบบิ้นได้อะไรมาแล้วกระดาษห่อของขวัญที่เบียร์ได้มาคือเบียร์คิดว่ามันน่ารักมากเลย อันนี้คือแบรนด์ของ Martha Stewart เนอะหลายๆคนน่าจะรู้จักเขาเพราะเขาเป็นเหมือนแบบพวกดีไซเนอร์เขามีช่องเป็นของตัวเองในการตกแต่งบ้านนู่นนี่นั่น คือเบียร์ชอบ product ของเขามากๆเลย คือแบบดูสิ ดูสิมันน่ารักอะมันมีแบบอย่างกระดาษห่อของขวัญนี้ใช่ไหมมันก็จะมีต้นคริสต์มาส มีแบบเป็นลายตารางคลาสสิก แบบนี้ แล้วก็มีเป็นแบบพวกกระดาษกระดาษเล็กๆๆๆแบบนี้ด้วย และนอกจากนี้แน่นอนว่าเวลาปีนี้เบียร์ค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องการห่อของขวัญนิดนึงเนาะเพราะว่าเบียร์แบบอยากจะให้คนที่เราให้ของขวัญเขาเนี่ยรู้ว่าเราเหมือนใส่ใจกับเขานิดนึง นอกจากพวกกระดาษลายสวยๆแล้วเนี่ยเบียร์ก็ยังได้ตัวริบบิ้นมาด้วยนะ แล้วดูสิริบบิ้น <laughs> มีคำว่า Merry Christmas อันนี้คือน่ารักมาก แล้วก็เบียร์กลัวว่าเบียร์จะใช้ตัวนี้หมดเบียร์ก็เลยซื้อมาสำรองมาด้วยก็จะเป็นสีทองลายต้นคริสต์มาส แล้วก็นอกจากกระดาษของของขวัญเรามีกระดาษของขวัญแล้วเรามีริบบิ้นแล้ว สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือ tag ก็คือเขียนอาจจะเขียนคำอวยพรก็ได้หรือว่าเขียนแบบเป็นชื่อคนที่เราจะให้ของขวัญก็ได้ แล้วดูสีมาเป็นธีมคริสต์มาสแบบนี้แล้วใครจะไม่ซื้อได้เรา ก็จะมีแบบเป็น snowflake มีเป็นแบบรถลากซานตาคลอสเห็นหรือเปล่าเอ่ย snowflake รถลากซานตาคลอสมีตัวซานตาคลอสเองแล้วก็มีแบบว่าต้นคริสต์มาสมีจักรยานอ่ะ มันน่ารักมากเลยคือแบบว่าอดใจมันจะไม่ซื้อเขานี่คือไม่ได้เลย และนั่นนะคะก็คือของที่เราได้มาจากการไป Christmas Shopping ในครั้งนี้ เบียร์ตื่นเต้นในการจัดบ้านครั้งนี้มากเลยเดี๋ยวอย่างที่เบียร์บอกเนาะว่าคลิปครั้งหน้าครั้งหน้าเนี่ยเบียร์จะมาทำคลิปแล้วกันเนาะว่าเราจัดบ้านอะไรอะไรกันยังไงอยากจะมาให้ทุกคนดูแน่นอน แต่ตอนนี้ก็คือขอแบบขอตัวไปจัดของให้มันเรียบร้อยให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้เบียร์ด้วยนะคะ แล้วก็มี IG ด้วยที่แบบว่าเราไปตามกันได้เลยส่วนใหญ่อย่างที่เบียร์บอกนะเบียร์อาจจะแบบว่ามีช่วงที่แบบหายหายไปจาก YouTube บ้างแต่ว่าคือ IG เบียร์จะเล่น IG บ่อยบ่อยกว่าหน่อย ถ้าเกิดคิดถึงกันอะไรยังไงก็ไปหากันที่ IG ได้นะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปขอไปจัดของก่อน บ๊ายบายค่ะ ชาเลต บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายดึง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 บ๊ายบายลูกบ๊ายบายฮ่าฮ่า